งามสมบรมราชินีจักรีวงศ์ เคียงคู่องค์ราชาสง่าศรี อีกทรงงานเพื่อประชาทั่วธานี พระบารมีขจรไกลในสากล ฉลองเฉลิมพระชนมพรรษา พระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ปวงประชาถวายพระพรชัยมงคล มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา และศิษย์เก่า สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์